สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่นี่ Omega Passion Thailand นะครับผมอภิชัยดำเนินรายการ มาเข้าสู่ตอนที่ 2 ของ Apollo 11 นะครับ ตอนที่แล้วเราคุยกันถึง Speedmaster Professional Apollo 11 Limited Edition นะครับก่อนปี 2000 นะที่ผมเล่าไปตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือว่าที่ต้องใช้10ปี 2000 เป็นตัวแบ่งเขตเนี่ยเพราะว่าหลังปี 2000 เนี่ยโอเมก้ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากมายนะครับ และหลังปี 2000 เนี่ยโอเมก้าก็มีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับก็ทำให้การ ซื้อนาฬิกาโอเมก้าสักเรือนการเก็บสะสมโอเมก้าสักเรือนเนี่ยหลังปี 2000 ก็จะมีความสนุก มากขึ้นนะครับนี่คือตัวโอเมก้า นะ Speedmaster Professional Apollo 11 Limited Edition 35 ปี Anniversary นะครับตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างนิยมนะครับหลังจากที่ ผ่านการขายมา 10 กว่า 20 ปีเนี่ยนะตัวนี้หลังๆมาได้รับความนิยมสูงมากนะครับ เนื่องจากในอดีตเนี่ยนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาสปอร์ตเขาจะนิยมหน้าดำไม่นิยมหน้าขาวนะ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งจุดเปลี่ยนเมื่อ 10 ปีที่แล้วน่าจะได้นะครับ นาฬิกาสปอร์ตจะต้องเป็นหน้าขาวเท่านั้นนะหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยตัวนี้ที่เขาเรียกกันว่าแพนด้าก็ได้รับความนิยมสูงมากนะครับราคาก็ไต่ตัวขึ้นไปสูงนะตัวนี้ก็จะเป็น Apollo 11 35 ปี Anniversary นะครับ ผลิตอยู่ที่ 3,500 เรือนนะฮะคงจะเป็นเพราะว่า 35 ปีนะแต่เรื่องตัวเลขเนี่ยผมก็บอกตรงๆว่าบางทีก็ งงๆนะครับไม่รู้ว่าทางโอเมก้านี่เขาจะเอาตัวเลขจากตรงไหนมาใส่นะตัวนี้ก็คือ 35 ปีนะ ฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปนกนะครับรูปอินทรีนะฮะที่เป็น พิมพ์อยู่บนกระจกนะซึ่งก็มีความสวยงามพอสมควรแล้วก็เป็นครั้งแรกๆนะครับที่เราได้เห็นการพิมพ์ภาพแบบนี้ลงบน ไม่ว่าจะเป็นฝาหลังหรือหน้าปัดก็ตามในกรณีนี้คือฝาหลังนะครับ ก็พิมพ์ได้สวยทีเดียวนะครับก็ทำให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับนี่คือตัว 35 ปีนะครับ
นี่คือตัว 35 ปีครับ 35 ปีนะตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นนาฬิกาที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับเราเรียกเขาว่าแพนด้านะครับซึ่งผมก็มีการกล่าวถึงในหลายๆคลิปของผมอยู่แล้วดังนั้นผมก็เอามาโชว์ให้ดูแบบไวๆนะครับก็ รายละเอียดต่างๆเพื่อนๆก็หาดูจากในเว็บไซต์ได้พอสมควรนะครับ นี่เป็นหนึ่งในตัว recommend นะถ้าหาได้ก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ เพราะเป็นตัวค่อนข้างนิยม
พอมาถึงตัว 40 ปีเนี่ยคือตัวเหรียญเงินนะครับ ตัวเหรียญเงินเนี่ย ในตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ คาอยู่ที่บูติกอยู่นานพอสมควร ก็เพิ่งจะมี 4 5 6 7 ปีหลังเนี่ยนะครับ ที่ Omega Speedmaster Professional เนี่ยเริ่มได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ตัว Limited ที่อดีตไม่ค่อยได้รับความนิยมก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกัน ก็ขายกันหมดไปแล้วนะครับ แน่นอนล่ะตัวนี้ก็ผลิตมานานแล้วนะครับ ก็ในปี 2009 นะฮะ ก็ตัวนี้เนี่ยผลิตอยู่ที่ จำนวน 7969 นะฮะความพิเศษความแตกต่างจะอยู่ที่เหรียญเงินตรงนี้นะที่เป็นรูปอินทรีนะด้านหลังก็จะกินเป็นรูปอินทรีแล้วก็บอกว่าเป็น limited edition นะครับ 7,969 เรือนนะแล้วเราเป็น เรือนที่เท่าไหร่ก็จะ ก่อนจะ 7969 ก็จะมีบ่งบอกว่าเป็นเรือนที่เท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้จะเป็น Omega Speedmaster Professional นะครับ 40 ปี Anniversary นะครับ ความแตกต่าง ก็อยู่ที่ 9 นาฬิกานะครับ จะเป็นเหรียญเงินรูปอินทรีนะครับ บ่งบอกว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ ฝาหลังก็จะพิเศษ แล้วก็บ่งบอกว่าเป็น Apollo 11 Limited Edition นะครับ ตัวนี้ ผลิตที่ 7,969 เรือนนะครับ
มาตัวนี้ ตัว 45 ปีนะครับตัว 45 ปี ตัว 45 ปีเนี่ยผมเคยบอกกับเพื่อนๆว่าเป็นตัว Limited Edition ของ Speedmaster ตัวหนึ่งซึ่งน่าสะสมมากๆนะครับสาเหตุก็เพราะว่าเขาแหวกแนวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใช้หน้าปัดที่สีที่แหวกแนวนะ เป็น2กษัตริย์แล้วก็ ตัวเรือนเป็นไทเทเนียมนะนั้นพอเขาแตกต่างกันในทุกอย่างนะก็ทำให้เขากลายเป็น Limited Edition ที่แตกต่างนะแล้วก็ผมให้เครดิตค่อนข้างเยอะแล้วผมก็บอกว่าตัวนี้น่าเก็บมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกับผมเห็นด้วยกับผมหรือเปล่านะครับ Limited ตัวนี้เนี่ยฉลอง Apollo 11 45 ปีนะครับแล้วก็ผลิตเป็นจำนวน 1969 1969 เรือนนะครับ ก็จะมีจำนวนเรือน เราเป็นเรือนที่เท่าไหร่แล้วก็ slash ด้วย 1969 นะครับ ตัวนี้ทำจากไทเทเนียมนะฝาหลังก็จะไปคล้ายๆกับตัวปกติแล้วนะครับ
ตัวนี้จะเป็น Speedmaster Apollo 11 นะครับ 45 ปี Anniversary นะฮะ ตัวนี้จะพิเศษจากตัวทุกตัวก็คือเขาจะใช้วัสดุเป็นไทเทเนียมนะฮะ แล้วก็จะเป็น 2 กษัตริย์ เป็นครั้งแรกในตระกูล Limited Edition ของ Speedmaster นะฮะ จากโรงงานมาเลยก็จะเป็น ไทเทเนียมสายหนังนะฮะ ผลิตที่ 1,969 เหรียญ
แล้วก็ตัวล่าสุดนะครับปี 2019 นะสำหรับ Apollo 11 ก็คือตัวนี้ 50 ปีนะ 50 ปีผมก็บอกเพื่อนๆเช่นกันว่าเป็น Limited Edition ที่มีลูกอยู่ที่ 9 นาฬิกาแต่เป็น 9 นาฬิกาที่สวยงามเนื่องจากว่า ใช้ทองคำนะเป็นตัวทำแล้วก็งานหลังปี 2000 อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไป โอเมก้าทำได้ค่อนข้างดีตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ งานออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ผสมผสานตัวทองเข้าไปอย่างไม่เคอะเขินทำให้มันกลายเป็น2กษัตริย์ที่ผู้คนรับได้นะครับนั้นจึงเป็นตัว Speedmaster Apollo 11 ที่ได้รับความนิยมพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับออกมาไม่นานก็หายไปจากตลาดแล้วก็ราคามือสองก็ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ผลิต 6969 6,969 เหรียญซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็หมดแล้วก็เป็นที่แสวงหานะครับแล้วผมก็บอกกับเพื่อนๆว่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำให้เก็บสะสมนะครับ
ตัวนี้เป็นตัว 50 ปีนะครับ บริเวณทองต่างๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็น moonshine gold นะครับรวมถึงตรงขอบวงตรงนี้ด้วยนะฮะที่ทำเป็นรูป นักบินอวกาศนะกำลังเหยียบดวงจันทร์เนี่ยนะครับ ก็เป็น moonshine gold เช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้ทำให้ว่ามีมิตินะมีความสวยงามถึงแม้ว่าจะเล่นแค่ เปลี่ยนแปลงแค่ไม่กี่จุดนะครับแต่เนื่องจากว่าใช้วัสดุเข้ามาช่วยก็ทำให้มีความสวยงามระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปใช้ สายที่ดูย้อนยุคนะฮะก็ทำให้เรือนนี้เนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นนะครับรวมถึงฝาหลังที่ เป็นรูปของก้าวแรกของมนุษย์บนดวงจันทร์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าข่าวลือที่ว่า Omega จะไม่ผลิต Limited Edition แล้วจริงหรือเปล่านะฮะถ้าจริงตัวนี้อาจจะเป็น Apollo 11 ตัว Stainless Limited Edition ตัวสุดท้าย ก็เป็นไปได้นะครับ ตัวนี้เป็นที่นิยมอยู่แล้วครับตอนนี้ราคาก็แรงพอสมควรนะครับ แล้วเขาก็สวยงามเป็นตัวใหม่ๆเลยดังนั้นก็ตัวนี้ น่าจะยังพอหาได้นะครับ
อีกตัวหนึ่งจะเป็น ขอบชมพูนะฮะแต่จะเป็นเซรามิกนะฮะแต่เนื่องจากว่าผมนาฬิกาไม่อยู่ที่นี่พอดีนะครับก็เลยเอาตัวเก่ามาแซงเสียว่านี่เป็นตัวเซรามิกนะฮะเพราะจริงๆแล้วความทุกอย่างมันใกล้เคียงกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าปัดนะฮะหน้าปัดตัวใหม่เนี่ยแค่มีความคมลึกมากขึ้นนะครับแต่อื่นๆองค์ประกอบอื่นๆก็คล้ายคลึงกันนะครับขอบตัวเดิมจะเป็นฟิล์มตัวใหม่จะเป็นเซรามิกนะฮะ แล้วก็ แม้กระทั่งตัวสายเองนะก็เช่นเดียวกันนะตัวสายก็จะคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าสายเก่าเนี่ยจะไม่มีปุ่มกดนะสายใหม่จะมีปุ่มกดก็เท่านั้นเองแล้วตัว 50 ปีเนี่ยทางโอเมก้าก็ทำออกมา 2 ตัวนะฮะ ซึ่งบอกว่า 25 ปีมีความสำคัญ ตัว 50 ปีก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
ตัวนี้จะเป็น Moonshine Gold อีกหนึ่งเรือนนะครับทำย้อนยุคนะครับเป็นขอบชมพู แต่เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาเป็น ขอบเซรามิกนะครับดังนั้นความขลังก็อาจจะสู้ตัวเก่าไม่ได้ แต่มันจะทำให้มันมีความคงทนมากขึ้น อื่นๆก็จะทำคล้ายๆกับตัวเดิมนะครับ หน้าปัดเป็นทองคำหลักเป็นนิลนะครับโลโก้แบบเรสแบบแปะอยู่บนหน้าปัดนะครับที่แตกต่างจากตัวเก่าอย่างชัดเจนเลยก็คือฝาหลังนะครับ จะเปิดฝาหลังแล้วก็เป็นเครื่องที่แกะสลักโดยใช้เครื่อง 3861 นะฮะ ซึ่งหลังๆมาพอ 1861 discon ไป 3861 ก็ขึ้นมาเป็นตัวหลักของ Moonwatch แล้วนะครับ และเช่นเดียวกันผมก็พูดตัวนี้มาหลายครั้งแล้วก็คงไม่ได้เจาะรายละเอียดเพิ่มเติม ตัวนี้จะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับตัว นาฬิกา Speedmaster ตัวใหม่ๆนะครับ ก็จะใช้ buckle line เป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นสายย้อนยุคครับ
อันนี้ก็คือ Apollo 11 นะครับ ทำกันอย่างเร็วๆนะให้เพื่อนๆได้ดูนะผมแน่นอนว่าผมก็จะมีเจาะให้ดูรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆที่แนะนำกันเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจต่อไปนะครับก็สำหรับ Omega Speedmaster Professional Apollo 11 Limited Edition นะครับก็นี่ก็เป็นตอนที่ 2 ซึ่งก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็กะว่า จะทำตัวฮิตตัวอื่นๆของ Speedmaster ด้วยนะเช่น Apollo 15 Apollo 17 เป็นต้นแน่นอน Apollo 15 ก็ไม่ได้ฮิตมากนะครับ Apollo 13 นี่ค่อนข้างฮิต แต่เราโชว์ไปหลายรอบแล้วนะ Apollo 13 ผมคงจะข้ามไปนะไปทำ Apollo 15 Apollo 17 ต่อนะฮะ ก็เพื่อนๆถ้ามีอะไรแนะนำดีกว่านั้นก็ลองแนะนำกันมาดูนะครับเพื่อเราจะเป็นแนวทางที่จะ จัดตามที่เพื่อนๆ request กันนะครับและนี่ก็คือ Omega Passion Thailand ในตอนนี้นะครับชอบไม่ชอบคลิปของผมยังไงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามดูนะอาจจะคั่นด้วยเซอร์ไพรส์บางอย่างนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ